ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนจ้าเสียงชัดเจนเนาะ สวัสดีสวัสดีทุกคนมา วันนี้หัวค่ำแปลกประหลาดกับชีวิตตัวเองมาก นี่เรามาเชียร์ไปด้วยกันเร็วที่สุดเลยมั้งเนี่ย ทุ่มครึ่งนะฮะใกล้แล้วนะเกมใกล้จะเริ่มแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนะทางแฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสวัสดีทั้ง2ช่องทางเลยนะวันนี้ก็มาเชียร์ไปด้วยกันตามปกติไม่พักแม็กควายจริงเหรอพี่เอ้าไอ้เหี้ยเขาจะลงสนามแล้วไอ้ทิศ ชื่อส่งไปแล้วเปลี่ยนไม่ทันแล้ว นอกจากว่าตอนที่มันใส่รองเท้าแล้วเดินมาเนี่ยกำลังจะลงสนามเนี่ยต้องมีใครเอาไม้หน้าสามไปตีเข่ามัน ถ้าตีเข่ามันมันเล่นไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวโอเคนักกีฬาคุกเข่าแล้วเรียบร้อยรอสัญญาณจากผู้ตัดสินแล้วสัญญาณก็เริ่มเกมครับเอาครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่หัวค่ำของวันเสาร์ที่12กุมภาพันธ์ครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเซาแธมป์ตันครับ เดี๋ยวบอลตายบอลอะไรจะแงะไปดูข้อความนะไอชิบหายจ่ายบอลเสียเลย โถ่ไอ้เวรเอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยมึงจ่ายบอลเสียแล้วแม็กกวาไอ้แม็กโทมิเน่อะไรของมึงเนี่ยอ้าวชิบหายเสียบอลตรงกลางเซาแธมป์ตันบุกขึ้นมาแต่ว่ามีคนเดียวอ้าวมีคนเดียวก็ยังไปได้อ้าวเฮ้ยแล้วผ่านวารานไปแล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เปิดผ่านหน้าปากประตูไปเฮ้ยเกือบป็อกบาหลบสวยให้บูโน่แก้ pressing มาได้เอาครับแมนยูขึ้นมาบูโน่ออกขวามาที่แรดฟอร์ดจี้แล้วเปิดมันจะไปเฮ้ยฉลับ บอดพราวปั๊มกับตรงกลางเอามาแมนยูดักได้แล้วป็อกบาให้มาตรงนี้สวยครับทางซ้ายซานโชหลุดมาแล้วซานโชจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษซานโชให้มาอุ้ยไม่ถึงโรนัลโด อุ้ย นิดเดียวเฮีย เฮ้ยแมนยูตวัดมาลูกนี้ซานโชถึงอีกแล้วแล้วซานโชให้มาโรนัลโดแตะไปแล้วยิงยิงโอ้โหไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ซานโชให้อย่างสวยเลยลูกนี้ดูดิซานโชทะลุมาแล้วเร็วกว่าแล้วให้มาไม่ดูไม่ล้ำหน้าเลยครับแล้วโรนัลโดแตะหลบไปแล้วแล้วยิงโอ้โห คือยิงก็แบบมันก็ยิงให้เข้ากรอบอะแต่แม่งมีคนวิ่งมาพอดีไงโอ้โห โรนัลโดก็ไม่เห็นนะก็พยายามเอาเข้ากรอบไปก่อนแต่ไอ้ มึงไปเก่งซะแล้วไอ้ตัวนี้ โอ้ย อ้าวชิบหายเปิดไม่ดีแมนยูเสียบอลในบ้านตัวเองในแดนตัวเองแล้วเซาแธมป์ตันบุกมาทางซ้ายล็อกเข้ามาแล้วเปิดเสาสองตบเข้ามาโอ้โหเขาไปเสียหลักนิดเดียวซ้ำอีกทีติดบล็อก เกือบอุ้ยเซาแธมป์ตันมึงก็เก่งเอ้าแมนยูโต้ขึ้นมาซานโชหลุดมามีอยู่ทางขวา2คนซานโชไปช้าแล้วยิงเองลูกนี้ปัดโถ เอ้ยไม่จ่ายไอเวน โอ้โห แต่แมนยูมาใหม่แล้วโยนออกหลังไปเลย ทำไมซานโชไม่ส่งอ่ะว่าง2คนเลยอ่ะซานโชไม่ส่งอ่ะโอ้ทำไมลูกนี้มาห่วงบอลซะแล้ววะ อ้าวพี่สาวกูอ่ะอยู่ดีโยนบอลทิ้งซะงั้นแต่มันแรงไม่ออกหลังครับวารานสกัดออกมาแล้วเข้าทางดาโลจ่ายเข้ามาตรงกลางบูโน่เก็บได้บูโน่ให้มาแรดฟอร์ดหลุดมาแล้วแรดฟอร์ดจ่ายหรือยิงแรดฟอร์ดจ่ายโด ซานโช 1-0 มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 1-0 จากเจดอนซานโชโหลูกนี้ทำกันแค่ไม่กี่จังหวะครับเนี่ยครับบอลตรงกลางแล้วบูโน่จ่ายมาแรดฟอร์ดไม่ล้ำครับกองหลังเซาแธมป์ตันสกัดพลาดแล้วแรดฟอร์ดจี้มาเห็นเห็นเลยจ่ายให้ซานโชก็ไม่ล้ำอีกเช่นกันครับ 1-0 ครับผมเรียบร้อยมาแล้วใช่ครับเกมที่แล้วก็อย่างเงี้ยครับ ประตูที่2วันนี้ต้องได้นะแมนยูอ่ะถ้าไม่ได้ประตูที่2นี่งามไส้นะ เสาเจาะตรงกลางแต่พลิกไม่ได้เจอแม็กโทมิเนตัดฟาวล์อ้าวเจอเรียกมาคุยเฉยมั้งคงไม่มีอะไรโอ้โหเหยียบเท้าเขาเต้นๆเลยแม็กโทมิเนเหยียบเท้าเขาเต้นๆเลยไม่โดนอะไรใช่ไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคแต่เขาเจ็บเลยครับเสาอ้าวแม็กโทมิเนเหลืองจ้ะเรียบร้อยเลยไปเหยียบเท้าเขาโอ้ยแม็กควายมึงไม่ต้องเดินมาล็อกทางเงี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเขาเจ็บจนกรรมการต้องเป่าให้ทีมแพทย์เข้ามารักษาจนกรรมการเดินไปให้ใบเหลืองแม็กควายแล้วเอ้ยให้ใบเหลืองแม็กทอมแล้วมึงเพิ่งเดินมาโอ้โห ถ้างี้ไม่ต้องเดินไปหรอกจริงๆเดินมาเพื่ออะไรอ่ะใบเหลืองแจกไปแล้วมึงต้องเดินมาตั้งแต่แรกว่าเอ้ยทำไมลูกนี้ถึงฟาวล์เพราะอะไรเป่าเพราะอะไรขอเหตุผลหน่อยว่าทำไมฟาวล์ทำไมเพราะอะไรจะได้รู้ตั้งแต่แรกว่าลูกทีมมึงนี่จะโดนใบเหลืองนะอยู่กับที่ดีกว่าเดินมาให้เหนื่อยไอเวน โอ้การเป็นกัปตันทีมอะทุกจังหวะฟาวที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยอะเราต้องเข้ามาถามไถ่กรรมการแล้วเอ้าทำไมเป่าครับจานไม่เป่าเงี้ยเป่าเพราะอะไรอะไม่ใช่แบบทุกอย่างจบไปแล้วมึงเพิ่งเดินมาถามอาจารย์ครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ อ๋อน้องผมได้ใบเหลืองแล้วครับ อ้าวแล้วมันได้ใบเหลืองเพราะอะไรครับจารย์ พยายามจะบุกทางริมเส้นครับเซาแธมป์ตันทางขวาแต่ก็ยังขึ้นเกมไม่ได้นะอ้าวตรงกลางใหม่ครับแล้วไปได้ด้วยอ้าวแล้วเขายังไปได้ออกขวาหักมานิดนึงแล้วเล่นทำชิ่งอ้าวหลุดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เกือบโดนเฮ้ย นำ 1-0 อารมณ์ดีจังพี่อ้นอ้าวไอ้เหี้ยแล้วให้กูทำไงอะ นำ 1-0 ให้กูเศร้าเหรอ ทำไมวะทำไมแมนยูนำ 1-0 วะทุกคน ทำไมมันน้ำใจอ่ะน้ำใจนักกีฬามันไม่มีอ่ะวะไม่ให้เขานำก่อนวะมึงไปนำเขา 1-0 ได้ยังไงวะมึงบ้าหรือเปล่าแมนยูอ่ะ ฮะมึงต้องให้เขานำก่อนแล้วมึงเขาไม่แซง 2-1 มึงไปนำเขาเงี้ยมึงโหมึงเป็นคนยังไงวะแมนยู อ่ะแมนยูบุกขึ้นมาครับโหต่อบอลกันดีจังเว้ยเซาแธมป์ตันเว้ยเข้ามาตรงกลางอีกแล้วแล้วออกขวามาได้ด้วยแล้วเขาเปิดมาผ่านไปหมดเฮ้ย เกือบไป โอ้ยคายวอลเกอร์ปีเตอร์ใช่ไหมเปิดมาโอ้แต่ถ้าตัวแรกมงไม่ได้ตัวสองมงก็น่าจะล้ำหน้านะฮะอู้เสียแวบเลยกู แล้วทุ่มไกลมาเซาแธมป์ตันลูกนี้มงอ้าวเฮ้ยแล้วเข้ามาในโอ้โหนี่เขตโทษโอ้โหเกือบ โอ้โหเขาทุ่มไกลมาครับแล้วเป็นป๊อกบาร์มงแล้วมันย้อยเข้ามาในกรอบเขตโทษพอดีแต่ว่าทางเซาก็ยิงไม่ถนัดลูกนี้ก็เลยเข้ามือ DKR สบายๆครับโอ้ยถ้าถนัดกว่านี้นะมึงเอ้ย ไอ้คุณละเสียว อ้าวทำตันมาอีกแล้วทำตันมาอ้าวแล้วหลุดมาทำตันซ้ายมาแล้วเขาล็อกหลอกสวยจิ้มอีกทีแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟ DKR แล้วไอสัตว์ยังไม่ครึ่งหลังเลยอีกแล้วแต่เนี่ยครับเซาแธมป์ตันเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าระวังนะไอสัตว์ ใช่ DKR งานเริ่มมาแล้วมาอีกแล้วเซาแล้วให้มาเชดำตรงกลางเชดำปั่นลูกนี้โอ้โหเพื่อนนี่ด่าพ่อเลยครับ มึงจะรีบยิงไปไหนครับเชดำ แมนยูก็ช่วงท้ายครึ่งแรกก็บุกไม่ค่อยขึ้นนะฮะแล้วลุคชอเปิดยาวมาลูกนี้อ้าวโรนโดหลุดมาโรนโดหลุดมาแล้วตรงกลางว่างๆป๊อกบาท 2-0 ไปเลยอ้าวล้ำหน้า ทำไมล้ำหน้าโอ้โหพี่โดไอสัตว์อย่างนี้ไม่เรียกล้ำหน้าอันนี้เรียกว่าล้ำหน้า แล้วกรรมการก็ไม่ยกไอ้เหี้ย ต้องได้นะแมนยูลูกที่2ถ้าไม่ได้นี่แย่ครับอ้าวแม็กควายยกมาแหมไม่ตรงนะเซาตามแค่ลูกเดียวนะแมนยูก็ต้องระวังนะครับอ้าวลูกอยู่ที่เจมส์บอร์ดพราวแต่ว่าไม่ผ่านแม็กโทมิเน่เอาครับตรงกลางสนามเซาออกซ้ายเบิ้ลเข้ามาตรงกลางแล้วจิ้มมาลูกนี้เชียร์ดำหลุดมาแล้วปั่นเรียบร้อยเลยเฮีย 1-1 ไอเวนได้ป่ะได้ป่ะไอสัตว์เหมือนนัดที่แล้วเลยอะไรวะเนี่ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เวลาเท่ากันเลยป่ะเนี่ยไอสัตว์ ยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้โหเขาเบิ้ลบอลมาโอ้โหลุกชอไม่เช็คกับใครเลยเฮีย แล้วเชียร์ดำยิงซะดีเลย เอาอีกแล้วไอสัตว์โพสเฟซก่อน เหมือนเดิมเลยชิบหายเหมือนเดิมเลยเริ่มมาแป๊บเดียวอะไรวะโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยวะเอาอีกแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยโดนตีเสมออีกแล้วมันเป็นอะไรวะต้นครึ่งหลังเนี่ยฮะถามจริงสมาธิมันไปไหนกันหมดวะโอ้โห ยังไม่ถึง5 นาทีเลยโอ้ กูไม่รู้จะพูดไงพวกมึงแล้ว เตะเร็วเตะดึกไอ้เหี้ยเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันยันเวลาเหมือนกันยันสกอร์มึงเหมือนไป โอ้โห เหมือนวันอังคารกูเพิ่งดูมาเนี่ยไอ้ลักษณะแบบเนี้ยยังมีเวลาครับพี่ใจเย็นนัดที่แล้วก็เหลืออย่างนี้เลย มันเหมือนกันเกินไปไงฤดูกาลนี้เราพูดว่าเอาใหม่กี่ครั้งแล้วครับเบื่อที่จะพูดแล้วอะนัดหน้าเอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่เดือนหน้าเอาใหม่อาทิตย์หน้าเอาใหม่เงี้ยเหรอเอาแล้วเสาจะโต้ขึ้นมาขายวอลเกอร์ปีเตอร์หลุดมา4คน4-4 Family Game แล้วให้มาตรงกลางแล้วยิงไม่ดีครับโอ้โหดีชิบหายเลยที่เขายิงไม่ได้ คือแบบเริ่มครึ่งหลังมาแป๊บเดียวอ่ะไม่ได้ดูแบบมีทรงเลยว่าจะโดนตีเสมออยู่ดีมึงก็โดนตีเสมอเลยอย่างเงี้ยอะไรวะอ้าวหลุดอีกแล้วลูกชอเข้าพลาดลูกนี้แล้วไปดึงเสื้อเขาแต่ยังได้เปรียบแล้วยิงลูกนี้ตบออกหลังไปได้โอ้โหเดกอา เกือบไปแล้วลุกชอน่าจะโดนใบเหลืองครับไปดึงแบบนั้นเนี่ยครับจังหวะไปเข้าพวดแล้วไปดึงเขาเสื้อยืดเลยแต่ว่าจังหวะได้เปรียบแล้วเขายิงมาใส่สายเดกอาต้องตบออกโอ้โห คือถ้าจบแบบนี้อีกนะแล้วสภาพเหมือนเดิมนะหลังเกมคือกูก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วนะเพราะไม่ต่างจากนัดที่แล้วเลยกูเอาหลังเกมจากนัดที่แล้วมาเปิดให้ฟังได้ไหม อ้าวฟรีคิกแมนยูจะเปิดด้วยใครครับบูโน่จะโค้งเข้าหาประตูลุกชอก็จะโค้งออกมาหน้ากรอบเขตโทษสัญญาณมาแล้วลุกชอยกมือเป็นลุกชอเปิดเองครับโค้งมาตรงกลางเอา3คนแล้วเอ๊บจับโอ้โหแบ็คควายเกือบยิงได้ โดนเคลียร์จากเส้นมันไม่ใช่โดนเคลียร์จากเส้นติดเซฟเฟเซอร์ฟอสเตอร์ครับเซาแธมป์ตันดีครับแต่เราได้ประตูขึ้นนำไปแล้วเราควรจะรักษาสกอร์หรือว่าได้ประตูที่2เพิ่มแต่เสือกโดนเหมือนนัดที่แล้วเลยมันเซ็งอะครับเฮ้ยแต่ให้มาลูกนี้อ้าวโรนโดหลุดมาโรนโดยิงติดเซฟแล้วเซาเคลียร์โอ้ย อ้าวแมนยูมาใหม่แล้วยกมาโดนโหม่ไปแต่ดาโลได้แล้วยิงยัดเสาแรกติดเซฟอีกรอบหนึ่งเอาเว้ยเอาครับเตะมุมแมนยูเล่นสั้นบูโน่ให้มาลุกชอยกมาโอ้โห ป๊อกปาจากจักรยานอากาศถือว่าความพยายามดีครับโมเมนตัมเซานี่คือสบายๆแล้วคือแบบอ้าวเสมอได้แต่จังหวะนี้ไปเสียบอลตรงกลางปะโถเราก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วทีนี้จะโดนเขาสวนมาเซาแธมป์ตันมาแล้วบุกมาให้มาริมเส้นโอ้โหมึงจะเอาประตูที่2ขึ้นนำกูให้ได้พอเถอะ มึงได้ 2-1 เดี๋ยวกูกลับมาไม่ได้ คนที่พิมพ์บอกมาว่าใจเย็นครับเดี๋ยวยิงขึ้นนำครับใจเย็นครับคุณจะใจเย็นก็ใจเย็นไปเถอะผมไม่ใจเย็นแล้วมันหลุดมาแล้วแล้วยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคาน โอ้ยนั่นนะครับลุกชอหุบเข้าไปตรงกลางครับโอ้โหไม่ได้ดูเลยครับข้างหลังอย่างโล่งครับ ดีที่เป็นอาร์มสตรองครับถ้าเป็นวอร์ดพลาวนะมึงเฮ้ย เอาครับพ็อกบาให้มาลูกนี้สวยครับแรดฟอร์ดโล่งๆเลยแรดฟอร์ดตบกลับเข้ามาตรงกลางแล้วก้มหน้าก้มตา ไอสัตว์จังหวะนรกเลย เอาครับแล้วเซาแธมป์ตันโตขึ้นมาแล้วได้ด้วย4-4 Family Game อีกแล้ว4-4 มาอีกแล้วแล้วหลุดมากรอบเขตโทษเฮ้ยแล้วยกมาลูกนี้โอ้โหดีไม่มี 3-2 โอ้โหจังหวะโต้กลับของเซาแธมป์ตันเกือบได้ประตูอีกแล้วครับแล้วแม็กควายลูกนี้โอ้โหเจอแตะหลบไปเขาไม่ยิงประตูครับเขาพยายามจะยกให้เพื่อนยิงดีมีกองหลังเราอยู่ รูปเกมเป็นไงบ้างครับพี่อ้นผมมาไม่ทันรูปเกมเป็นไงบ้างพี่อ้นตอบงี้ดีกว่าเหมือนนัดเบอร์ลี่เลยครับน่าจะนึกออกเนาะจังหวะยิงประตูนำขึ้นนำตอน20นาทีโดนยิงตีเสมอตอนนาทีที่47เหมือนกันเลยฮะรูปเกมเหมือนวันนั้นเลยฮะ เอาแล้วเสาใหม่แล้วเสาขึ้นมาเสาแล้วยิงติดบล็อกเฮ้ยอะไรวะมันเอาใหญ่เลยเนี่ย เอาแมนยูเปิดมาแล้วมองแล้วเข้าไหมล้ำไหมล้ำอีกแล้ว ล้ำจริงไหมเนี่ยดูครับช้าดิ โอ้โหไอสัตว์ล้ำยกแผงเลยเฮีย พี่โดไปดูภาพช้าก่อนน่าจะเขินเลยล่ะล้ำทั้งแผงเลยพี่โดไม่ต้องไปเถียงหรอกไอ้เหี้ยไปไปไปตั้งใจเล่นเถอะเนี่ยไม่ล้ำยังไงอ่ะ5 6 คน <laughs> 6 คน ทานโทษไม่ล้ำตรงไหนไอ้สัตว์โอ้ถ้าลูกนี้ได้ประตูนี่กูปวดหัวเลยอ่ะพูดจริง อ่ะแล้วมันทุ่มไกลอีกแล้วทุ่มไกลมา แม็กควายมงได้แต่เราต้องแก้ pressing มาก่อนซานโชเปิดมาลูกนี้แม่นซะด้วยเอาครับมาแล้วครับดาโลไม่จ่ายโอ้โหจังหวะแรกไม่จ่ายแล้วทีนี้จะลากเข้ามาเองแล้วจ่ายมาช่องนี้ก็ช่องปิดไปแล้วปะโถไปเล่นช้ากันจังเลยวันนี้ มันเป็นอะไรวะพื้นที่มีจังหวะจ่ายได้มึงไม่จ่ายเนี่ยดาโล่เฮียจ่ายไปนี่ไม่ล้ำเลยจังหวะแรกอ่ะตราบใดที่ยังมีนักเตะอังกฤษก็อย่าหวังว่าจะชนะทีมใดเลยอะไรมึงพูดอะไรมึงวะนะ ทีมอื่นเขาก็มีนักเตะอังกฤษทั้งนั้นแหละ ตะกะอะไรของมึงเนี่ยไปนอนเถอะไปตะกะประหลาดประหลาดเขาทุ่มไกลมาในกรอบเขตโทษลินการ์ดกระดกมาลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนครับเซาแธมป์ตันเก็บได้แล้วนักบุญก็ไม่ทำอะไรฮะคือหลังดีกว่าเปิดยาวมาลูกนี้ลูกชอมงไว้ป็อกบากระดกมาถึงซานโชเล่นกันใกล้เกินไปแล้วป็อกบาเสียบอลไหมป็อกบาโดนบีบ2คนเสียบอลจนได้ครับเอาครับเซาแธมโอ้ยแล้วไปออกลูกอะไรไม่รู้ครับนักเตะเซาแธมป์ตันล้มไป2คนเลยเดี๋ยวต้องดูครับเจออะไรเข้าไปเนี่ยครับแล้วกัปตันทีมกูไปไหนฮะโทษที กัปตันทีมกูไปไหนฮะมีเรื่องกันแล้วฮะกัปตันทีมฮะเฮ้ย แล้วไม่รู้ต้องดูภาพช้าไปเตะคงเตะขาอะไรเขาหรือเปล่าเหลืองครับป็อกบาเหลืองไปเลยแม็กควายมึงกันบูโน่ออกไปก่อนมึงกันบูโน่ออกไปก่อนอ๋อ ป็อกบาโดนจังหวะไปผลักเขาจังหวะไปผลักหลังเขาไม่ใช่จังหวะสกัดด้วย เอาลูกชอเปิดฟรีคิกมาแล้วมงเฮ้ยโอ้โหติดเจ็บโอ้โห เอาอีกทีแล้วเปิดมาเข้ามือหูยเอ้ยเฟเซอร์ฟอสเตอร์แม่งเสือกเหนียวอีกชิบหายเอาทำชิงกันเอาดาโลเปิดโค้งมาโดนมงเคลียร์ไปเอาซานโชเอายังไงดีเมื่อกี้เกือบได้ก็ไม่ได้ โยนเข้าไปก็ไม่มีอะไรเลยเอาเดี๋ยวไปเจอกันหลังเกมที่หงผีซีเอ็มปึกนะ แฟนแมนยูก็ไปแล้วนะครับเอาแต่เปิดเกมมาก็จบแล้วครับไม่ได้มีอะไรครับแต่กรรมการยังไม่เป่าจบเล่นเหมือนนัดที่แล้วเลยนะครับ เซาแธมป์ตันเขาก็ได้แต้มไปนะครับแล้วทุ่มมาก็เรียบร้อยครับไปครับจบเกมครับเสมอไปตามสูตรเหมือนเดิม ก็ตามนั้นนะครับเสมออีกแล้วเสมอแบบทรงเดิมเลยเหมือนนัดเดิมเลยไปเดี๋ยวไปเจอกันหลังเกมที่หงผีเซียมปึกขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ไปครับแยกย้ายครับนอนกันไม่ลงหรอกกูดูแล้วไปดีกว่าทุกเราไปแม่งเฮ้ยเซ็ง ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะแล้วสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ